วันนี้เป็นวันครบรอบเจ็ดปี ที่เราคบกัน ชม วันนี้เป็นวันครบรอบที่เราคบกันเจ็ดปี ชมอยากสั่งอะไรอ่ะชมสั่งได้เลยนะ ชม นี่ ชมเป็นอะไรหรือเปล่า พี่เห็นชมเงียบๆตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วนะ <laughs> มา เรามาสั่งอาหารกันดีกว่านี่ดูสิ มีของน่ากินเยอะแยะเลยนะนี่ทั้งต้มทั้งทอดทั้งผัดเฮ้ยมีแต่ อ้าว ชมจะไปไหนอะ ชม ชมเดี๋ยวก่อนสิชม พี่ทำอะไรให้ชมไม่พอใจเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมเหรอชม ทำไมอยู่ดีๆชมต้องมาบอกเลิกกับพี่ด้วยอ่ะ
ชมขอพูดตรงๆนะ ทุกวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกัน ชมไม่ได้รู้สึกรักพี่เลย ชมคิดทบทวนดูแล้ว ชมว่าชมหมดรักพี่แล้ว
ชม
แต่ ชมไม่ได้มีคนอื่นนะ เพียงแต่ ชมรู้สึกหมดรักพี่แล้ว
นี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ อยู่ดีๆก็มาหมดรักกันเนี่ยนะ นี่ชมเป็นอะไรไปอ่ะ เมื่อคืนเรายังคุยกันดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ พี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่รักก็คือไม่รักไง ชมฝืนทำเป็นมีความสุข และแซงเป็นรักพี่ไม่ได้แล้ว
ชมจะมาทิ้งพี่ไปแบบนี้ มันไม่ได้นะ
พี่ชาติฟังชมนะ พี่ปล่อยชมไปเถอะ ยอมเลิกกับชมเถอะนะ
ชม ชม หลังจากที่เราเลิกกันไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผมก็ยังทำใจไม่ได้สักที จนมาวันหนึ่ง สุดท้าย ที่บอกเลิกพี่ เพราะมีคนใหม่ใช่ไหม ที่บอกว่าหมดรักกัน มันก็แค่คำโกหกใช่ไหม
เขาคือใครเหรอ
คนที่ชมเคยเล่าให้ฟังค่ะ พี่ส้งคะ ชมขอคุยกับเขาแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ เร็วๆหน่อยนะ
ค่ะ พี่ชาติ พี่ฟังชมนะ ที่ชมเลิกกับพี่ เพราะว่าชมหมดรักพี่แล้วจริงๆ
จะใช่ได้ยังไง ก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่ามีคนใหม่เร็วขนาดเนี้ย คงมีแอบไปนัดเจอกันบ้างก่อนหน้านี้แล้วแหละ
ทำไมถึงพูดแบบนี้ เลิกก็คือเลิกดิ ชมจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เลยเหรอ พี่ยอมรับความจริงเถอะ
สรุปคือทิ้งกัน เพราะมือที่สามใช่ไหม
ชมขอร้องล่ะพี่ชาติ ที่ชมเลิกกับพี่ เพราะว่าชมหมดรักพี่แล้วจริงๆ
ที่รัก เราไปกันเถอะ
ค่ะ
ชม พี่มีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรคะ
นี่ ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆอย่างชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ชม พี่สัญญานะ ว่าอีกไม่นานพี่จะขอชมแต่งงาน
อืม โอเค ชมจะรอนะ
อืม
ชมขอร้องล่ะพี่ชาติ ที่ชมเลิกกับพี่ เพราะว่าชมหมดรักพี่แล้วจริงๆ
ที่รัก เราไปกันเถอะ
ค่ะ
พี่ชาติจะไปไหนคะ
ดาว พี่ฝากดูแลพ่อแม่ด้วยนะ
อะไรของพี่เนี่ย พูดอะไรแปลกๆฝากอะไร จะไปไหน
พี่จะไปจัดการชมพู่กับชู้ของมัน พี่บอกตามตรงนะ วันก่อนพี่เห็นพวกมัน พี่ทนไม่ได้จริงๆ
แล้วพี่จะไปหาเขาทำไม พี่ลองคิดดูดีๆนะ มันคุ้มเหรอ ที่พี่จะไปมีเรื่องกับเขา ดาวขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ว่าทำไมพี่ชมพู่ถึงเลิกกับพี่
ก็ เขาบอกว่า เขาหมดรักพี่แล้วอ่ะ
หนูว่า เหตุผลของพี่ชมพู่ก็ตรงดีนะ ตั้งแต่หนูรู้จักกับพี่ชมพู่มา หนูว่า พี่ชมพู่ก็น่าจะหมดรักพี่จริงๆแล้วล่ะ ก็แบบ รักมาถึงทางตันแล้วอะไรอย่างนี้ไง แต่ต่อให้พี่เขามีคนใหม่ แล้วพี่จะไปหาเขาเพื่ออะไร ยังไงพี่เขาก็ไม่กลับมาหรอก พี่ต้องตั้งสติ และนึกถึงตัวเองให้มากๆนะ
แต่พี่เสียใจอ่ะ พี่ทำใจไม่ได้เลย พี่อยู่ไม่ได้จริงๆที่ผ่านมา พี่ไม่เคยลืมเขาได้เลยนะดาว
แล้วหลายเดือนที่ผ่านมาล่ะ พี่อยู่ได้ยังไง ดูตอนนี้สิ พี่ก็อยู่ได้นี่ พี่จะเอาตัวเองไปผูกไว้กับคนอื่นทำไม ถึงพี่จะไม่มีแฟน แต่พี่ก็มีคนรอบข้างที่รักพี่นะ หนูกับพ่อแม่ก็รักพี่นะ พี่ช่วยให้คุณค่ากับหนูและพ่อแม่หน่อยได้ไหม
พี่เข้าใจแล้วล่ะดาว ขอบคุณดาวมากนะ ที่มาเตือนสติพี่ ถ้าเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ พี่ก็คงต้องไปทำอะไรแย่ๆแล้วล่ะ ส่วนเรื่องชมพู่อ่ะ พี่ก็คงต้องทำใจสักพักหนึ่ง
คนเรานะ อกหักร้องไห้เสียใจ มันไม่แปลกหรอก แต่เราอย่าจมปลักอยู่กับอดีต เราต้องเดินต่อไปข้างหน้า พี่อย่าลืมนะ ว่ายังมีคนที่รักพี่อีกตั้งเยอะ สู้ๆนะ หนูเอาใจช่วย
แหม เดี๋ยวนี้เนี่ย กล้ามาสอนพี่แล้วนะ
เปล่า
เออ สุดท้ายผมก็เข้าใจว่ายังมีคนอีกมากมายที่รักเรา และคอยอยู่เคียงข้างเรา